หนักหลักหลังหลังท้ายๆเนาะเราเนี่ย หนักหลังท้ายๆ18,000 9,800ผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมสุดยอดกองหน้านะครับผม สุดยอดกองหน้าเป็นยังไงไปดูครับผมเป็นยังไงไปดูกันนะครับตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมคร่าวๆกันไปก่อนนะครับ ตารางประมาณนี้นะครับผม scatter มีทั้งหมด4ตัวนะครับผมมา มีซื้อ feature ด้วยไปครับผม ขอลุยกันก่อนเลยครับผมที่ bet 5 บาทครับผม bet 5 บาทเป็นยังไงไปดูไม่ออกเลย ไม่ออกเลย มาหน่อยมาหน่อย แล้ววายเข้ามาเซสวยงาม มาดิสวยงาม โอเค115ถือว่าดีนะ ไปฮะ ไปฮะ ไป ไปครับผม ไปครับผม117นะ โอ้โหไม่มาวะ ไม่มาอีก ไม่มา มันเริ่มไม่มันแล้วถ้าไม่มานี่ฮะ มันต้องแบบว่าต้องมาหน่อยแล้วไหม มันต้องมาหน่อยแล้วไหมฮะมันต้องมาหน่อยแล้วไหม ต้องมาหน่อยแล้วไหม มันต้องมาหน่อยแล้วไหมอะ แล้ววายมาอย่างนี้ สวยงามดิอย่างเงี้ย มันต้องมาอย่างนี้ดิวะ เราไปเต็มๆครับผมอยู่ที่12,000มันต้องแบบนี้ เอ้ยจาม เอ้ยมาครับผม ไหลไหม ไหลไปต่อดี จัดว่า ถือว่ามาสวย ดอกสุดท้ายครับผม ไปฮะ หูจะช่วงแรกๆไม่ออกเลยนะมาแตกช่วงหลังๆนะ มาหนักหลังหลังท้ายๆเนาะรอดิ หนักหลังท้ายๆ 18,000 9,800รู้เรื่องแล้วผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye นะครับผม ของจริง